โอ้ต้องกดไม่ทันกดไม่ทันคือง้าง
โอ้ ใครจะตกแล้ว ใครจะตกแล้ว
มีสิ่งหนึ่งในรูปที่ไม่ใช่ตึกคืออะไรข้างๆแมวอันนั้น
แมว
นั่นคือ keyword ของรูปนี้เลย
หมวกอะเหรอ
อืม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ชนะ10ควินค่ะ เย
เย้้
อ่ะแล้ววันนี้เราจะมาเล่นอะไรกัน
วันนี้นะครับเรามาเกาะกระแส Netflix กันบ้างนะ วันนี้เราจะมาในเรื่องของ One Piece
ไปใช้แอปที่เราใช้ <laughs> ซาวตบมือ
เรามาเรื่องของ One Piece นะครับวันนี้เกมแรกที่เราเล่นกันก็คือเกมใครในเหมียวที่เราเคยเล่นกันไปในแฮร์รี่แล้วนะครับเล่นได้ง่ายมากก็คือเดี๋ยวเราจะเอาภาพจากอนิเมะขึ้นมาให้ดูแล้วก็จะมีแมวบังตัวละครอยู่ให้ทายว่าข้างหลังแมวนั้นคือใครแค่นั้นเอง
อืม
ใครกดก่อนได้ตอบก่อน
ได้
ถ้าเกิดว่าตอบแล้วผมบอกว่าผิดก็ คนอื่นแย่งตบต่อแล้วก็จะได้ทายต่อได้เลยโอเคไหม
โอเค
โอเค
ง่ายๆเลยแค่นี้ข้อแรกนะพร้อมนะ
พร้อม
พร้อม
จ้องที่จอกันนะครับข้อที่หนึ่ง ไป
อือหือ เอ้ย
เอ้ย
โอบี้
โคบี้ถูกต้อ
เอ้ย
งโอ้ต้องกดไม่ทันกดไม่ทันคือง้าง
โอ้ ใครจะตกแล้ว ใครจะตกแล้ว
ทำไมถึงคิดเป็นโคบี้
เพราะว่าหมวกนี้เป็นอาบิดา
เออ
จริงฉากนี้เป็นฉากที่ลูฟี่อ่ะโชว์ด้วย
อ่
จำไม่ได้เลย
ฉากที่ลูฟี่ยืดปากโชว์ฉันเป็นมนุษย์ยางยืด
า
อ่
อืม
แล้วหันมาพอดี
า
อืม
เป็นโคบ้
โอ จะตกแล้วเชียว
ี้เอ้ยต้องดูบริบทนิดนึงนะครับ
ใช่ใช่
ประมาณนี้นะพิมพ์ไปก่อน1คะแน
เย
เย้
น้
เก่งมาก
ต่อไปข้อที่
ดูแบงแบงนะเรา
ไวมากอ่ะ
2 ข้อที่2นะครับข้อที่2นะ
ไปครับ เฮลเมปโป
เฮลเปโป้ถูกต้อง
ไม่ได้ดูอ่ะ
ฉากนี้มันคืออะไรมันคือฉากอะไร
ไอฉากที่ อะไรอ่ะมันโดน เอ๊ะมันโดนตัดผมก่อนเหรอไม่หรอ
ไม่คือถ้าเกิดในการ์ตูนไม่มีตัดผม
ในการ์ตูน
อ่าเพราะออมทรงผมนี้อยู่แล้ว
มันตรงนี้อยู่แล้ว
ในการ์ตูนไม่มีฉากนี้ด้วย
เหมือนเป็นฉาก
มีในอนิเมะอย่างเดียว
ในเชลทาวอ่ะเออแล้วก็ในร้านเหล้าแล้วมันก็ไปหาเรื่องโซโล อย่าง
ก็คือตอนที่มันเข้าไปหาเรื่องโซโลตอนที่
ใช่
มันทะเลาะกันในการ์ตูนก็คือ
ใช่ใช่ใช่
โดนจับก่อนแล้วก็ค่อยได้กินข้าวปั้น
อ่าใช่แต่อันใน
อืมใช่
live action กินข้าวปั้น
กินข้าวปั้นก่อนกินข้าวปั้นในร้านเลยอ้าวต้องเอาไป1คะแน
ในร้านนี้
เย
เย
น้
้
ต่อไปข้อที่3นะครับข้อที่3พร้อมนะพีคเอาหน่อย ข้อที่3
อ๋อแชงคูด
แชงคูถูกต้อง
จริงกำลังคิดอยู่
โจร โจรภูเขาไง
โจรภูเขา
โจภูเขาใช่
ฐานนี้คืออะไรเดี๋ยวต้องเล่าให้เล่าสิ
เออมันไม่คุ้นฉากผมไม่เคยดูอนิเมะ
อ๋อก็ตอนที่ฉากเป็นฉากที่โจรภูเขาเข้ามาหาเรื่องในร้านเหล้า
อืม
แค่นั้นแล้วก็มีแชงคูดนั่งกินเหล้าอยู่
อ่า
ประมาณนั้น
ตอนแรกเกิดจะตอบลูฟี่ด้วยหรือปะ
อะไร
นึกว่าเป็นแบบฉากฮิวลูฟี่แล้วอะไรเงี้ย
อ๋อเออเป็นไปได้
โอเค
เฮ้ยเป็นไปได้
ข้อที่สามต้องเอาไปอีกหนึ่งคะแน
เย
น
้
ตอนนี้ไปละสามข้อครับกี่คะแนนแล้วบ้าง
ศูนย์ครับ
หนึ่งค่ะ
สองครับผม
อ้าวต้องนำอยู่นะครับต่อไปข้อที่สี่นะ ข้อที่สี่พร้อมนะครับ
ครับผม
ดูบริบทที่เมือง
ไม่รู้ว่าที่ไหนแต่
ยังไ
โอ้
ไม่แน่ใจว่าใครรู้ว่าที่ไหนแต่ไม่ใช่ไม่แน่ใจว่าใครอ่ะ
ง
เอ
เดาแล้วกัน
เอ
นามิ
นามิผิดครับผม
เอ้ย ไม่ใช่นามิแต่น่าจะเป็นภาคแรก
ไม่ใช่คนได้ปะ
เป็นตัวละครมีชื่ออาจจะไม่ใช่คนก็ได้
ๆเดาเดาแล้วกัน
เดา
เดาโซโล
โซโลผิด
เอ้ย
อ้าว
อ่าตาพิมพ์
พิมพ์ตอบไหม
คนเดียว
ถ้าไม่ตอบจะใบ้ละ
ไม่อะไม่ตอบ
ไม่ตอบไม่รู้เลยเหรอ
เอ้ยไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะ อันนี้คือที่ไหนก่อน
เมืองน่าจะเป็น
เกาะเกาะบาร์กี้ไหมอะ
แรกๆเลยอ่ะ เออน่าจะยุคบากี้
มีสิ่งหนึ่งในรูปที่ไม่ใช่ตึกคืออะไรข้างๆแมวอันนั้น
แมว
นั่นคือ keyword ของรูปนี้เลย
หมวกอะเหรอ
อืม
เหรอหมวกอะเหรอ
เหมือนหมวกเลยอะ หมวกไอติมไม่รู้
ไหนวะ
บากี้
บากี้ถูกต้อ
เออว่าจะ
ง
เพราะหมวกมันลอยอยู่
ตอบ
เพราะหมวกมันลอยอยู่ด้วยที่บากี้เอามีดไป
อ๋อ
เอามือไป
แทงหมวกไง
อ๋อ
ไม่นึกว่าหมวกอะแขวนอยู่ตรงนั้น
เออตอนแรกนึกว่าแขวนเหมือนกัน
เราก็บอกว่าเกาะบาร์กี้แต่ว่า
เออ
เออใช่รู้แต่ว่าแบบเป็นฉากบากี้
แต่ว่าดูไม่ออกว่าใคร
จริงฉากนี้คือเรื่องมาเพราะว่าเห็นอันหนึ่งลูฟี่นอน
อืม
อืม
แล้วหมวกเนี่ยไม่ได้อยู่ที่หัว
ลอย
อืม
เออ เพราะฉะนั้นคนที่แบบเอาหมวกของลูฟี่ไป
ก็คือบากี้
ก็คือบากี้
อ่า
คนที่ทำให้หมวกของลูฟี่เป็นแผลเอ
เป็นรอยอ่า
อ
ไม่รู้เลย
เป็นคน
อ้าว
อ่ะ
แรก
พีคเอามาเลยเว้ยหนึ่งคะแนน
สุดยอด
ต่อไปนะครับเริ่มยากขึ้นเริ่มยกระดับนะข้อที่ห้านะครับ
ไปครับ
ข้อที่ห้า
ไอ้ย
กับตันคุโระเหรอ
กัปตันคุโระถูกต้อ
แมวดำด้วย
ง
แมวดำ
เออ
เออ
อ่าฉากนี้คือฉากอะไร
ฉากตอน
ในเรื่อง
ให้พิมพ์อธิบาย
พิมพ์
ก็สู้กับกัปตันคุโระอธิบายว่าอะไร
พูดดังๆหน่อยพูดดังๆหน่อย
ฉากอะไร
ก็สู้กับกัปตันคุโระอะ
เป็นฉากสู้กับกัปตันคุโระตรงทางลาด
เออ
ทางลาด
อืม
เนาะในการ์ตูนจะสู้กันตรงนี้
ใช่
ใช่
แต่ถ้าในหนังใน live action เนี่ยสู้ในบ้าน
สู้ในบ้าน
จะไม่เหมือนกันเนี่ยสังเกตง่ายๆก็
สปอยมีคนยังไม่ได้ดู
อ่ะ
คือตัวลูฟี่เนี่ย มีแผลแบบโดนข่วนโดน
อ่าโดนฟัน
ใช่
ฟันตามตัว
แผลเป็นเอกลักษณ์
ต่อไปไอ้นี่ข้อนี้พิมพ์ได้
พิมพ์
ชนะ
คะแนนไป
ได้คะแนน
เย้
ต่อไปข้อที่6นะครับเราจะจบเซตที่2แล้วนะ ข้อที่6นะครับ
เดาไป
เดา
อุซปไป
อุซปผิดครับ
เอ้ยซันจิไหม
ดู background อยู่ว่าที่ไหนอยู่
อ่า
แต่ว่าดูไม่ออก
น่าจะภัตตาคารแล้ว
เฮ้ย ก็มีไม่กี่ตัว
เออก็มีไม่กี่ตัว
เออ ที่กินภัตตาคาร
ตอบเลยตอบเลย
อ่ะแกตอบเดี๋ยวเราตอบอีกตัวหนึ่ง
อ่า ใครตอบก่อน
ไม่นึกชื่อไม่ออก
ใครตอบก่อน
save ก็ได้
เซฟขาแดงผิดครับ
ขาแดง
ไอ้
ชื่ออะไรวะ
น่าเป็น
ยอมไหมถ้ายอมแล้วเดี๋ยวจะใบ้ เอา ใบ้เลยแล้วกัน
ตัวนี้อ่ะ
ใบ้เดี๋ยวจะลองตอบก่อน
บายบายบาย
ใบ้นะ ตอนนี้รูปนี้แล้วกัน
อืม
keyword อยู่ที่แก้วน้ำมันเป็นฉากตลกตลก ในภัตตาคารถูกแล้วมันเป็นฉากหนึ่งในภัตตาคาร
อืม
เป็นฉากขำๆลองทายก็ได้คนในภัตตาคารมีอยู่ไม่กี่คน
อือหือ
อ่ะลูฟี่
ลูฟี่ถูกต้อง ทำไมถึงคิดเป็นลูฟี่
ไม่รู้
เกี่ยว
จำได้ไหม
ไม่เดาเลย
อะไรกับแก้วน้ำ
ว่าเหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้น
ไม่ได้
จำไม่ได้
ไม่ได้เหมือนกัน
เหตุการณ์นี้ก็คือ
อ๋อที่มันเป็นเด็กรับใช้เพราะมันไปทำจานแตก
มันเป็นเด็กรับใช้ใช่มันเด็กรับเป็นไอ้ลูฟี่ได้ต้องเป็นเด็กรับใช้
อืม
และสามคนก็คืออุซปโซโลแล้วก็นามิเนี่ยมันกินข้าวอยู่
อืม อืม
อ่าฮะ
และลูฟี่มันลงมาก็แบบเรียกเป็นเด็กรับใช้มันโกรธก็เลยแค่ขี้มูกใส่ลงไปในแก้ว
จำไม่ได้แล้ว โอ้โหเนี่ยอ๋อน้ำสีดำๆเนี่ยนะขี้มูกโอ้โห
แต่ไม่เห็นขี้มูกเลย
ยุงยุง
แค่ขี้มูกใส่ลงไปในแก้ว
โอ้
ลูฟี่เอาพิมพ์ได้คะแนนไปแล้วข้อนี้
จากการเดาล้วนๆไม่รู้เลย
มันก็เหลือแค่ไม่กี่คนอ่ะ
ใช่
แล้วนึกว่าจะเอาไอ้พ่อครัวที่มัน
เออ
ไม่จำชื่อไม่ได้เออจะนึกว่าจะเอาตัวนั้นมา
ชื่อปาตีอะไรอย่าง ตอนนี้ผ่านไปแล้ว6ข้อนะครับได้กี่คะแนนแล้วบ้าง
หนึ่งครับ
สามค่ะ
สองครับผม
นำโด่งครับพิมพ์
เย่
จากการเดา
จากการเดาจริงอันนี้จากการเดาจริง
ข้อต่อไปนะรีบทำคะแนนขึ้นมานะครับข้อที่7
มีฮอกไง
มีฮอคถูกต้อง
เอ้ยฉากดับ
ใช่ใช่กำลังมองอยู่ข้างหลังคือที่ไหนเพิ่งมองข้างหลังอยู่เลย
เออใช่ ใช่ใช่
จริงๆอันนี้
ดาบหัก
บาตาตีเอ
keyword ดาบหักดาบหักจริงๆข้างหลังก็คือเป็นแบบเรือที่มัน
ดาบหักมีอยู่ตัวเดียว ภัตตาคาร อ่า
หักด้วย
ใช่
ก็คือฉากไหนฉากนี้คือฉากไหน
ฉากที่ภัตตาคารแล้วก็มีฮอกล่องเรือมาตามล่าดอนคลีกแล้วโซโลก็เลยท้าสู้ประมาณนั้น
แล้วก็ดาบหักไป2เล่ม
อืม
ใช่
นะครับนี่คือฉากตำนานฉากหนึ่งของโซโลเลย นะต่อไปนะครับข้อที่8ข้อที่8นะครับพร้อมนะ ไป
คนนี้คือใครวะ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อชื่ออะไร
ใครวะ
คุยนะ
คุยนะถูกต้อ
พี่โซโลเหรอไม่ดูไม่ออก
ง
อ๋อ
ด้วยซ้
เพิ่งดู live action มาเลยจำชื่อได้
ชื่อ
นี่
ไม่
ไม่ได้
คือโซโลตอนเด็ก
ลืมไปแล้ว ไม่งั้นลืมไปแล้วเนี่ย
แกกดแล้วแบบผู้หญิงคนหนึ่ง <laughs> ไม่ออก
คนเดียวที่อยู่กับโซโลตอนเด็ก
ำใช่ เรายังดูไม่ออกเป็นโซโลด้วยซ้ำแล้วนั่งมองว่าสโมเกอร์เหรอ
<laughs> นี่คือคุยไหนใครคือคุยนะ
ก็เป็นเด็ก อ่าคู่แข่งโซโลตอนเด็กแล้วก็ทำสัญญากันว่าจะเป็นจะมีคนหนึ่งเป็นนักดาบเก่งที่สุด
คู่แข่งโซโล อันดับหนึ่งของโลกให้ได้
แต่ว่าเผอิญตายซะก่อน
ใช่แต่ว่า ตายไปก่อนป่วยเอ้ยอุบัติเหตุหรือป่วยนะ
อุบัติเหตุในการ์ตูนนะ
ในการ์ตูนคือ
ในหนังสือการ์ตูนอะตกบันได
ตกบันได
อ๋อเหรอโอเค
ตกบันไดตายแล้วสุดท้ายดาบของคุยนะก็ไปเป็นดาบของ
เออ
ของโซโล
โซโลดาบขาวนั่นเอง
ชื่อ
ที่
วาโด
อะไรไม่รู้
งอในเรื่องอ่ะ
วาโดมอนเออใช่
เออ อ่ะข้อที่9อ่ะเดี๋ยวข้อนี้ต้องได้คะแนนไป
เย
เย้
้
ต่อไปข้อที่9นะครับข้อที่9ใกล้จะหมดแล้วนะตีตื้นหน่อยข้อที่9
อ่ะพีคสู้เขา
อุซบ
อุซปถูกต้อง
อันนี้คือแม่อุซปเหรอ
ใช่
จมูก
ใช่
อ๋อจมูก
อย่างเดียว
จมูกยาว
อ๋อ
อันนี้นะครับ keyword เลยคือ
จมูกยาว
แม่จมูกยาวคนที่นอนอยู่จมูกยาวนะครับ
เออ
อันนี้ก็คืออุซปตอนเด็กฉากนี้มันคือยังไงมันคือยังไงจำได้ไหม อุซปนี่ก็คือมันที่มันวิ่งเข้ามาในหมู่บ้านแล้วบอกว่าโจรสลัดมาแล้วมาแล้ว
อ่า อ่าอ่าใช่ใช่
อ๋อไม่ให้แม่หายป่วย
เพราะว่า มันจะให้พ่อมันมันแบบว่า
พ่อกลับมาแล้ว
บอกแม่ว่าพ่อกลับมาแล้ว
อืมอืมอืม
เพราะว่าแม่ป่วยอยู่
อ่า
คือเห็นใน live action แต่ไม่รู้ว่า มันมีอยู่ในการ์ตูนด้วยจำไม่ได้เลย
อ่า
มีนี่คืออุซปประวัติอุซปตอนเด็ก นะครับข้อนี้พีคได้ไป
อืม
ตอนนี้ผ่านแล้ว9ข้อนะครับได้กี่คะแนนแล้วบ้าง
สองครับ
สามค่ะ
สี่ครับผม
อ้าวยังไม่มีที่โหลยังไม่มีผู้ชนะ
เออ
วัดกันที่ข้อสุดท้ายนะครับและข้อที่10ข้อนี้พิเศษจะให้ตอบมันจะมีมากกว่า1ให้ตอบทุกตัว
อือหือ
อืม
และต้องตอบด้วยว่าตัวไหนคือใคร
อ่า
เห็นไหม
มีแต้มพิเศษปะ
ไม่มี <laughs> 1แต้ม
<laughs> ซีด
นะต้องทายให้ถูกด้วยนะว่าใคร
อืม
อยู่ในแมวตัวไหนโอเคนะ
อืม
ไปนะครับข้อที่10
โอ้ย
อ๋อ
ฉากนี้
อ้าวตัวขาวคือ
โซโล ซันจิอุซป
ใช่
ซันจิตัวยืน
ตัวยืนใช่
เออใช่ใช่
ใช่
ถูกต้อ
เก่ง
ง โอ
แต่ฉากนี้ช่วงนี้โฆษณาบ่อย
้ ฉากนี้คือฉากอะไร
ใช่ใช่ ฉากที่กำลังจะไปช่วยนามิจริงๆต้องมีนามิอยู่ข้างหลังด้วย
นี่ไง
ฉากนี้คือฉากเรียกน้ำตาเลยเ
ใ
ใช่
ป็นฉากที่นามิแบบบอกให้ลูฟี่ช่วยด้วย
ช่
จากหลังจากที่โดนอาลองโกงไป นะทุกคนยืนรอกำลังจะไปช่วยนามิกัน นะครับนี่ก็คือโซโลซันจิแล้วก็อุซปถูกต้องตามลำดับนะครับผ่านไปแล้ว10ข้อนะครับและผู้ชนะ10ควิซในวันนี้ก็คือพิมพ์และต้อง
เย
เย้้
อยากให้ทั้ง3คนช่วยกันฝาก One Piece Live Action ใน Netflix หน่อย
ใครที่เป็นแฟนวันพีซอยู่แล้วก็ห้ามพลาดมันแต่อย่าไปเทียบกับการ์ตูนมากแต่ว่าจริงๆมันก็มีเสน่ห์ในแบบของมันนะคะแล้วส่วนถ้าใครที่ไม่เคยดูวันพีซก็แนะนำให้ดูแบบใช้ได้เลยสนุกดี
ได้ครับ
ต้องว่าไง
ก็อย่างที่พิมพ์บอกเลยครับผมก็อย่าเอาไปเทียบกับการ์ตูนหรืออนิเมะนะครับผมว่า เนื่องจากเป็น live action เขาก็เลยต้องแบบรวบรัดตัดตอนเทคนิคอะไรอย่างงี้มันก็ไม่เหมือนกันนะครับผมให้ดูเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลยครับ
อืม ใช่ ส่วนพีกอะที่แบบยังไม่ได้ดู
ผมยังไม่ดูก็เดี๋ยวจะติดตามดูเหมือนกันครับ
เป็นแฟนการ์ตูนนะเขา
แฟนการ์ตูนยังไงก็ต้องดูแน่นอน
คนที่เป็นแฟนการ์ตูนยังไงก็ต้องดูสักหน่อยหนึ่งอาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแต่ว่าภาพรวมก็ออกมาดี
อ่า อืม
นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ถ้าใครมีอะไรก็เมนคอมเมนต์บอกข้างล่างได้ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยเชียร์กันด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย